คนตาย
สวย
บอทมันบอทใช่ป่าวะนะ
โอเค reload แป๊บ
ยิงแล้วกัน
หน้าต่างไหนกล้อง
เฮ้ยใครยิงมาใส่ผมอะ
โดนหัวปะวะ น่าจะหัวนะ
เลือดเลือดกระจายอ่ะเมื่อกี้
เลือดกระจายเลยเมื่อกี้
หน้าบ้านสุสาน
ตายตัวหนึ่ง
แตก
สวย
สวัสดีครับชาวเดอะสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ครับเราจะมาจัดในส่วนของ Fall ครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ T7 หรือว่า Night Vision ไปลงในส่วนของ map ช่องเขากันนะครับเรียกได้ว่าเล่นก่อน nerf ครับบางคนอาจจะไม่รู้ครับณตอนนี้ในซีซั่นต่อไปเนี่ยหรือว่าซีซั่น1เนี่ยตัว Thermal จะโดน nerf นะครับก็คือไม่สามารถเก็บใน safe ได้แล้วก็ไม่สามารถมองในส่วนของเล่นในควันได้นั่นเองแต่ว่ายังมองทะลุอยู่นะแต่ว่าถ้าคุณเดินเข้าไปเล่นในควันเนี่ยจะไม่สามารถเล่นในควันได้แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าในแผ่นต่อไปนะครับ Thermal ไม่สามารถเก็บใน safe ได้และไม่สามารถยิงเล่นในควันได้แล้วนะครับก็คือเล่นหลังควันได้แหละแต่ในควันเล่นไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็เลยหยิบมาเล่นกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ด redeem ของ Creator นะครับสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บครับ login แล้วก็ใส่โค้ดในส่วนของ gongza8888 ครับเพื่อรับของรางวัลในเกมฟรีๆนะครับอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับใช้เพียงแค่ UID ครับก็สามารถเติมได้เลยครับถูกกว่าเติมเองถึง 10% เลยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
คันหนึ่ง
โอ้โ
อันนั้นกระสุน IB
อ่าแป๊ก
ห
เฮ้ยเอาข้างหลังก่อนดิเอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อน
ผมกดได้ละ
รอรับ
เราจะเอาหลังก่อนใช่ปะเฮ้ย
รอรับเลย
เออ
พี่ก้องถ้าพี่จะเล่นไหนอะพี่ไปตรงม้าผมดีกว่าปะ
มาร์คผมขึ้นบนเหรอ
ไม่อ้อมไปทางนู้นไงมันวิ่งได้นี่
อ๋อไม่ได้เหรอ
ทางนี้วิ่งได้ใช่เดี๋ยวผมไปกับพี่ก็ได้เดี๋ยวผมคอยเฝ้าพี่ก็ได้
ไม่เคยไปเลย อย่าฉันไม่ค่อยเล่นด่านนี้เท่าไหร่
ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเจอแล้ว
เฮ้ยมีคนอยู่ตรง
มี เห็
115 ตัวหนึ่งนั่นแหละตรงมันกำลังเปิดกล่องอยู่
น ข้างบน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 
เฮ้ยบอกบนมียิงไม่ทัน
ข้างบนไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ข้างบน หอวิทยุนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยซ้าย
นะครับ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 
อ๋อนะครับ ตาย
มีอีกในหอวิทยุตัวหนึ่งแล้วอ้อม
ไอ้
กลับไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยตัวคนทาง100 100 100อยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน 100อ๋อโอเค
ใช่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 ครับผมตัว
ชิดปะใครเน็บ
ผมปาระเบิด ผมไปผมเนี่ยเดี๋ยวผมปาควัน
เอาเลยพี่สมกเล่นเลย
ตัวอยู่ข้างบนแล้วนะระวังนะสโมกได้เลยพี่ก้องมีสโมกไหม
อือฮึ
มองอยู่
อ่ากูแตกอยู่ตรงกูอยู่ตรงกูละ ขึ้นมาเนินข้างๆเรดิโอ
วิ่งไปตรงนั้นละ
เจอละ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 
MP5
เจอละเจอละ ตายไหมตาย
ตาย
ไอ้หลังมึงบังกูนัดสองอ่ะ
เอาเหรอ
เออตายเปล่าไม่รู้
อ๋อไอตัวนี้ ไอตัวนี้มาจากข้างบน
ตายแล้วตายแล้วไอ้พี่ห้าตายแล้ว
ไอตัวนี้มาจากข้างบน
อยู่ตรง
ไอ้เหี้ย
เออ
นัดแรกอ่ะโดนไหลนัดสองโดนหัวมั้ง
ไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละสองกระบอก
ที่เห็นอ่ะ
นี่ตัวอยู่ข้างล่าง
MP5 ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เจอไหมพี่ก้อง
โดนอยู่ทำไมไม่ตายไปวิ่งขึ้นไปทางซ้ายละ มันค่อยๆวิ่งไต่เขาอยู่
วิ่งหนีแล้วเหรอ
นี่ค่อยๆวิ่งมาตรงนี้อย่างนี้แถวนี้อยู่
ไปไหนละ เฮ้ย
ตายวิลล่าตาย
ยิงใครอ่ะ โอ้โห
ยืนมีอีกตัว บอดเปล่าวะ
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นอยู่ตรงไหนวะ
โคตรไกล
นี่กล้องถ้าจะมานอนซูมอ่ะมานอนตรงนี้ นี่
คนตาย
สวย ที่ไหน
ตรงทางเดินไปนั่นน่ะ ตรงนี้ นี่
มาร์กเลย
ศพหนึ่งปืนสองกระบอกมี โมซินด้วย
แถวผม แถวผมเลยชิดเลย
ไหนวะไม่เห็นนะมองอยู่ไม่เห็นใครเลย
แถวผมเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลบหลังผมหลบหลังผม
โดน
อ๋อเห็นละ
ตายปะ
ไปนัดนึง
ตายปะ
ไม่ตายโดันไปนัดนึง
ย งไกลมาก
อยู่ไหนละไปไหนละไปไหนละ
มันวิ่งไปทางนี้มันวิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางมาร์คแดง
อยู
ได้ยินละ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 เห็นละเห็นละเห็นละ
่ นั่นแหละวิ่งอยู่ ไม่เห็นละไม่มุมยิงละไม่มีมุมยิงช่วยละ โอ้โหเสียงปืนน่ารักจัด
ตาย เฮ้ยแต่เอาอยู่
น่าจะเกือบตายแล้วล่ะเมื่อกี้มันน่าจะเกิด
หมดละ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 
เมื่อกี้น่าจะเกือบตายแล้วล่ะตัวเมื่อกี้
ระวังนะเผื่อมีเพื่อนมันนะ เผื่อมีเพื่อนมันลงมาจากเนิน
ตายแล้วยิงไปยิงตายไปแล้ว ยิงไปสองเลย
มีอีก
เนี่ย นี่ไง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กล้องยิง มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
ตีเดียวกันเหรอไอตัวนี้มันน็อกแล้วนะผมยิงเพื่อนมันอีกแล้วมันก็ตายเลย
นี่อยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ระวังมันวิ่งอ้อมไปเอาเองนะเว้ยกล้องมันอ้อมขึ้นได้นะ
ได้พี่ได้ ผมมองอยู่
นั่นแหละพี่ยกแล้ว
มันน่าจะไปเฝ้าศพเพื่อนมันมั้งแต่ว่าเมื่อกี้แบบยิงไม่ตาย
อ่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว คนขนวัดอ๋อบัด น่าจะเจ็บหนักอยู่นะเมื่อกี้ก็0.5นะที่ยิงไปสี่โดนไป3-4 นัดอะมีปืนสองกระบอก
เดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวผมไปอุ้มให้
ได้
โอ้ยพี่ก้องลูกซองกับโมเซน
<laughs> ปืนยังโหดบอกเลยปืนยังโหด
เอ้ยไป คงไม่โดน
ใครอ่ะ
ของใครอ่ะไม่ใช่ของเรานะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ข้างหน้าเลยบนโบสถ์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 
ก่อนถึงโบสถ์ด้วยซ้ำมั้งเสียงใกล้จัด
ใช่ใช่ ใกล้มากใกล้มากแต่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่มองอยู่
มาก่อน
มี ไม่ทันละเดินออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้ว
ตรงไหน เอาขวาเหรออยู่ชิดปะอยู่ชิดปะ
เออขึ้นมีสองตัวสองตัวสองตัว
ชิดปะ
ขี่ยิงไม่ทันไม่อยู่ตรงรถตัวหนึ่งข้างในหนึ่งตัวขวาหนึ่งตัวขวากระเป๋าใหญ่มาก
เอ้ยเป๋าใหญ่มากเลยเหรอ
ใช่ใช่ขวากระเป๋าใหญ่บนโบสถ์ยังมีอยู่ไม่มั่นใจ โอ้ชาร์จบนโบสถ์กันอยู่โอ้
โอ้ฟาวเก็บเสียงด้วย
ถอยไหมลอง
อ่ะถอยไหมครับพี่
เราขึ้นเราเสียเปรียบ
เฮ้ยข้างหน้าเลยปะ
ข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
เราขึ้นเราเสียเปรียบนะ
ไม่มันวิ่งขึ้นไปกันหรอวะไวจัง
ใช่ใช่มันอยู่ในบ้านแล้วมันอยู่ในบ้านแล้ว หรือ SKS สโคป5ไอ้ลูก5ยิงแม่งเลยกลหนวด
โนอะ
ใครขึ้นสโคป
ใครขึ้นตะขบ
พี่
โอ้โห
<laughs>
โอ้เสียงมาถึงนี่เลยตกใจ
ได้ยินหนึ่งครับ ช็อปเดี๋ยวนี้ก็ตกใจเลย สองตัวนะ
อืม มันได้ยินเสียงข้างหน้าละอาจจะออกมาละ ตอนแรกผมเอาเลยนะ
ได้
แล้วเดี๋ยวผมถ้ายิงล้มถ้าล้มนะไปต่อเลย เดิมละเดิมละเสียงเดิม ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งไปต่อต่อฝากเลยฝากเลยฝากเลย
สุดหมดสุดหมดสุดหมด reload
ถอยมาถอยมาถอยมา
ตายตายเอาให้แล้ว
ตายตายสวยสวย
หมดเลยหมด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 
หมดเลยเหรอ
หมดหมดหมด
อุ้ยหลังเอาสอง เอาอยากกินแซ่บ
อ๋อมันมีบอสถึงว่า
อุ้ยหมก
ใช่ใช่บอกแล้วว่าเซตใหญ่มาก โหศพเพียบโหโหเอเอ็ด
ลอยอายิโนโมโตะเลยหลัง
กูไปถอดกิฟตอนไหนวะ <laughs> เพิ่งเห็นว่าตัวเองถอดกิฟปืนไป
พอแล้วทำไมดีดใช่ปะ
เออ บ้าเอ้ย หลังจากไอ้ลางอิ่มๆครับก็เรียบร้อยเก็บของกันเรียบร้อยเตรียมตัวที่จะเดินทางออกครับเพราะว่าจุดออกไกลมากครับ14
ปืนพี่ผมขอโทษปะ ปืนพี่
นาที
วิ่งตะแคบรอบหนึ่งได้ไปกระบอก
โอ้แต่เราวิ่งไปออกนี่14 นาทียังเหนื่อยเลยนะ
กี่เมตรอะ
ไกลอ่ะ
เมตรละ100 เมตร100 เมตรหนึ่งนาทีอะ
เอางี้เอางี้
670อ่ะ
เอางี้เอางี้เข้าโทเค็นเอ้ยเข้านั่นเลยเข้าวาเล่เลยมีโทเค็นบอสปะ
อยากรู้ไอ้ตัวซ้ายสุดมากเลยแม่งไปไหนแล้ววะ
หนีดิรออะไรอ่ะ
เอ๋ดิเจอ thermal ใครอยู่อยู่ไกลโอ้ยเหี้ยนี่ M62 ด้วยเนี่ยตัวที่ผมมาเอามาเนี่ย
เฮ้ย
กูเก็บยันสโคบอ่ะโอ้โหร้องโอ้โหมึงร้องแบบละครช่อง
นานเกินรอพี่
7มาก ไม่ร้อง
ทั้งบนทั้งล่าง
ห้องบนเปิดแล้ว
ห้องล่างเปิดแล้วห้องล่างเปิดแล้ว
บนก็เปิดแล้ว
ด้านบนนะ
เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
บนเปิดแล้ว
ไป
โอ้
รู้ละ รู้ละเอียดแล้วด้วยไม่รู้ละเอียดเลย
ไปเปิดแล้วก็ออกดีกว่าไปโอเคไม่เห็นใคร
กลับบ้านเรา
คิ วไปกี่ตัววะ
1.6 ล้าน
เป็นหนึ่ง ได้อยู่
พี่ฆ่าไปพี่ฆ่าไปสอง
ในสุดปืนกูก็มีกิฟแล้ว ปับ
ปุ๊บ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 เกิดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โหเฮียเข้าดิรออะไร
ไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ใกล้มากเนี่ยเราอะ
โอ้ ไม่เข้า factory
นี่มีกุญแจเนี่ยใช่ไหม
มีแต่ว่าเราดักก่อนได้นะซ้ายอ่ะซอยซ้าย
ผมไม่มีเลย
ลากลง safe เลยพี่ก้อง thermal อย่าเพิ่งใส่
ไม่มีกุญแจเลย
มีกุญแจพี่เอาก่อนเลยก็ได้
ไปไข safe ก่อนไอ้สัส
ไปด้วยเข้าแล้ว อยากไปเปิดในนั่นจัง
นูสแจ
เซฟหมุน
เรามีใช้ปืนกลกันอยู่ใช่ไหม
โอ้แต่เซฟมันเยอะมากเลยแบบ เอาไม่มี
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย safe อ่ะอ้าวพี่คิดมาไวจังวะ
โทษทีว่ะโทษทีว่ะโทษทีว่ะ
ฮ่า ไวกว่า หลังจากเข้า Factory มาก็แทบไม่ได้อะไรเลยครับด้วยความที่ผมไม่มีกุญแจนะครับมีแต่กุญแจ
ออกประตูเขียวใช่ไหม
ใช่ผมออกประตูเขียว
วิลล่านะครับก็เลยเลือกที่จะเดินออกไปนะครับไปเข้าในส่วนของ church แทนหรือว่าโบสถ์
ข้ามฝั่งมาละ ใต้เนินใต้สะพานละ
เวเฟล
นั่นเองครับ bot นั่น bot ใช่ป่าวะนะ
โอเค reload แป๊บ
ยิงแล้วกัน <laughs> ไม่เห็นใครมีแต่เสียงปืน
ไม่เห็นบอท
เอ๊ะมีกุญแจไหมไม่มี
พ่อบอดไปไหนอ่ะ
นี่บอทเงียบเลยอะ
เออเพราะผมเห็นบอดเดินขึ้นมาสองตัว
ผมก็เห็นเหมือนกัน
โอเคข้างใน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  เฮ้ยเดี๋ยวบอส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 
ฮะ
บอส
ดอทเหรอ
ใช่บอสลูกน้องบอสไปแก
โอเค
อ่าฮ่า
ช่วยหน่อยได้ปะช่วยหน่อยได้ปะ
ไหนเอานี้
โอ้
กูจะตายกูจะตาย
มึงจะไปไหนมานี่
เหลือแตะบอสเหลือแตะบอส
เอามาดิพี่กิ๊ด
บอส
ตาย
โอเค
เฮ้ย token token
เสร็จกูมึงเนี่ยมานี่
token token
เอามา
โทเค็นแพงสุดแล้วดิ
เฮีย
เออ
ได้กรอกมึงมาละ
เอ้ยโอ้ยคนไวแบบนี้
เฮ้ยมีคนแล้วนะมีคนมาแล้วนะ
มีคนแล้วมีคนแล้วกล่องเปิดแล้ว
อ้าว
มีคนมา
เซฟใต้ดินเปิด safe ใต้ดินเปิด
แล้วทำไมไม่เจอบอสอ่ะ
กูไปซุ่มที่เดิมแล้วกัน
สรุปก็ฟาร์มมาก็ได้แต่ของอะฮะไม่ได้ยิงอะไรมากมายฮะก็เลยตัดไปเลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาประมาณ20นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าวิลล่ากันต่อนะครับผม
อือฮะ เราซุ่มโป่งเหรอ
มันมีตรงหนึ่งที่มองเห็นวิลล่านี่จำได้ข้างหน้าเนี่ยใช่ไหม
น่ไงพี่ตรงนี้
หรือข้างีล่างวะวิลล่าก็ไม่เห็นนะครับว่าวิลล่ามีศพอยู่ศพหนึ่งนอนอยู่
อ่ากูตกมาตกมา
อ้วนปะ
ไม่มีของอะไร
โดนตบไปหมดแล้ว
บอทหรือเปล่า ศพบอทเปล่า
น่าจะคนนะมุมนั้น
น่าโดนตบไปหมดแล้ว
ที่เนินหินนี่
อ๋อข้างบนนี้มีตะครับนะ
เออขยั
ข้างในเดี๋ยวหามุมยิงให้แป๊บ
นพูดซะด้วยบอทเกิดตัวหนึ่ง ตัวนั้นไอตัวนั้นเอ้ยมี
ตรงไหนบอกได้ปะ
แม่งเอ้ยหน้าต่างห้องน้ำหน้าต่างห้องฝั่ง
อ๋ออยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนเหรอเอ้ยไปป่ะวิลล่าป่ะฮัลโหล
ห้องน่ะข้างบนวิลล่าเหรอมีคนใช่ไหม
ใช่มีคนนะมีเดินผ่านหน้าต่างไปแล้ว
มี
เออ
ยังอยู่นะยังอยู่ตรงหน้าต่างนะข้างล่างเอ้ยข้างล่างมีคนเอ้ยนั้นบอทอันนั้นบอท แต่หน้าต่างอะมีตัวหนึ่งหน้าต่างซ้ายอยู่ในนั้นแหละตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยผมเข้าทางนี้ไม่ได้เข้าทางนี้โดนพอร์ตยิงหลังหัก เฮ้ย
ไหนทางไหน
ยังอยู่
นี่ไง
นี่ว่า
เนินต่ำเนินต่ำเนินต่ำ เพิ่งเห็นว่ามีเนินต่ำ
แล้วต่างไหนกล้อง
เฮ้ยใครยิงมาใส่ผมอะ
โดนหัวปะวะ น่าจะหัวนะ
เลือดเลือดกระจายอ่ะเมื่อกี้
เลือดกระจายเลยเมื่อกี้
ทำไมเห็นนะ
ที่ห้องน้ำเหรอ
พี่ส่องอยู่ไง
อยู่ฝั่งชั้นหนึ่งไอเซฟ
อุ้ยกูตาย
อุ้ย
อ้าว
ยัง
ยัง
กับผมสองคน
ชิบหายละ อ๋อกู
กูรอไปหัว
เจอได้ ปะเจอได้ปะได้ กำลังไปช่วย
วิ่งมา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 
วิ่งมาวิ่งกลับมาได้วิ่งกลับมาได้วิ่งกลับมาได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะเกิน้
โอ
ไอ้เหี้ยดักข้างหน้าเลยสองตัวเลยข้างหน้าแบบโง่ๆเลยอะ
หลังตายเหรอ
ตายแล้ว
ตายแล้วหลังตายแล้ว
ข้างหน้าเลยโง่ๆเลยอะ ข้างหน้าทางขวาพี่คิด
อ่าฮะ
ได้ยินเสียงพุ่มเท่านั้นแหละเรียบร้อย
ตรงรูนะใช่ไหมซอกรูนั้นนะ
ข้างบนมันเห็น
โอ้ยไม่ถึงซอกพี่ไม่ใช่ซอกเลยยังไม่ได้ไกลขนาดนั้นพี่คิดนั่นตรงสโมกอะ
ข้างบน ข้างบนมองไม่เห็นนะดิ
สโมกด้วยสโมกรถเลยเหรอ
เลยสโมกไปนิดเดียวอะแอ่งตรงนั้นอะ
ไปขวามันจะมองเห็นปะขึ้นขวาในป่า
ไม่เห็นไม่เห็นเป็นมุมไม่เห็นพี่
โอ้มุมแย่เว้ย
นอนอยู่สองตัว
นอนเลยเหรอ
สามตัว
โอ้โห
มี M24 แล้วก็ AK
ถอยก่อนกล้องถอยก่อน
ถอยอยู่พี่ถอยอยู่
พงหญ้าเยอะชิบหาย อ่าปาระเบิดไล่กูละ เดี๋ยวก็ดันมา
ผมเห็นขามันอยู่อะ ขาใครวะหรือว่าขาไอ้หลังวะอ๋อขาไอ้หลังนี่วะ
มันปาระเบิดมาโดนตรงนี้แสดงว่าตัวมันอยู่ตรง mark นั้นแหละถูกละ เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยสัตว์แลกกันคนละนัดไอ้เหี้ย ไม่โหแม่งไม่ตายด้วย
M4
อยู่หลังถนน จานเห็นถนนใช่ไหมหลังเส้นถนนไปใช่เลย
อืม
เนินนั้นเลย
อืม
โอ้จะถอดไนท์แม่ง
ได้
เฮ้ย
ปิดประวัติการเล่นนะ
มีคน
ตัวนึงพี่ตัวนึง
หน้าผม ตาย
สวย ตัวน้ำมันเอาปืนในหลังมา
กินเพนก่อนโหมันเก็บ <laughs> ไม่เก็บยันเวทได้หลังมา ออกนู่นเท่าไหร่วะน่ะ
เห็นแมกกาซีนสิ
600 เมตร
มีแม็ก
โล่งมาก เฮ้ยคน
หลังเราไม่แล้ว
ตายปะวะตายปะ
ตาย ตายแล้ว
โอเค หมวกหนูท่อเลย
ตัวเดียว
แล้วผมหิว
ดูไหมพี่ดูไหม
ดูหน่อยก็ได้หน่อยก็ได้เพราะว่าตัวหนึ่งผมยิงแล้วไม่ได้เก็บด้วยปลาควันแล้วกัน
อืม
MP5 แม็กแพงแม็กแพงอ่ะแม็กแพง โหเห็นมันเก็บยันกันไกลก็รู้แล้วว่าของดีแน่นอนกระสุน3โอ้โห แม่งเก็บยันเพจเจอร์อะครับ ได้เลยมึงเก็บมากูก็เก็บให้อะ
เราเริ่มสร้างตัว
เฮ้ยเพจเจอร์แพง ทำเป็นเล่นไปเพจเจอร์แพงเด้อ
โมซินโอ้ย
เริ่มสร้างตัวเริ่มสร้างตัว
มันมี แบตเตอรี่อยู่เว้ยโอเคอยู่ โอเคแค่นี้แหละเอาแบตเตอรี่พอ เฮียเราวิ่งไม่ได้ ถึงตรงนี้ถ้าไม่โดนซ้ายหรือไม่โดนซ้ายมาไงก็ออกได้อยู่แล้วนะ
ถึงทางออกกันยังเนี่ย
500,000
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว500,000ยิงคนไป4อ๋อ
เฮ้ยแล้วเอาโหเอาแม็กกลับมาให้ครบด้วย
เอ้ย
เป็นพระคุณอย่างยิ่ง
บอกเลย เดี๋ยว ขอไปดูไอตัวที่อยู่ในวิลล่าสิมึงใส่อะไรเนี่ยกูจะได้แบบรู้สึก สบายใจหนึ่งที <laughs> ตัวนี้ โอ้ยฟอล
เรียบร้อย
ฟอลเหมือนฟอลบอทอะแต่หมวกไอ้นี่หมวกหนูท่อเลย
ใจขึ้นมาหน่อย
หายใจก็รู้สึกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กิกกี้กิกกี้กิกกี้
เอ้าตัวแรกที่กูยิงคนว่ะ <laughs>
อ้าว
โมซิน เข้าหัวแปะจบเลยที่อยู่ที่นั่นไงที่อยู่ที่
ที่นึกว่าบอทอ่ะ
ที่บอกให้บอทป้าวะหันไปแปะ
อืม
โอเค รอบนี้เราไปลุยกันต่อครับไปฟาร์ม Forbidden กันบ้างครับ map แคบๆหน่อยวอลเล่หาคนไม่เจอ มาโอ้โห
ผมยังไม่ไกลโอ้โหเฮีย
มับโอ้โห
ซอยไอ้เฮียเอ้ย
สุดซอยเลย
เต็มตัวเจอไหนนะบอกเลย
เจอแน่แม่จ๋า
เออ
ยังไม่เห็นนะตรงกลาง
ไม่เห็นใครไม่เห็นใครเริ่มเกมมาก็ไม่เจอใครเลยครับดันกันมาจนถึงกลางแมปแล้วก็ต้องเดินต่อครับ
ผมได้หมวก5แล้วก็ใส่เทียทูได้เลยนะ
เออพี่เปลี่ยนหัวดิ
ขึ้นบนละ ก็เปลี่ยนดิพี่
โมเตลเนต
โมเตลเนตแล้ว
ให้พี่เล่นกับ
อ่อนหนู
โมเตลเนี่ย
กล้องเหรอ
อ่อนหนูเคลียร์นะ
อ๋อเห็นละ ยิงกันละ มีอีกตัวปะ ตาย
มีอีกไกล
ไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ย
นั้น
ตาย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 ยิง
โอเคโอเค
กล้องกำแพงพี่
ได้พี่ได้ป่ะผมมองขวาอยู่
ที่เล่น
ไม่เห็นใครนะ
หืม
ถ้ายิงอ่ะหลังอ่ะ พี่คิดได้ปะ
กูยิงสครับ ใช่ยิงสครับตรง หน้าบ้านสุสาน
ตายตัวหนึ่ง
แบ็ค
สวย มีอีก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 
มันมี อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
มีอีกมีอีกมีอีก
M4 M110 ใช่ที่เหลือ
อยู่ในบ้านเลย
บ้านไหน
พี่ปาระเบิดลัง
ไอบ้านที่กูโดนดักตายอ่ะนั่นแหละห้องนั่นแหละ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าพี่ปานี่
น่าจะแถวห้องนั่นแหละ
บ้านเล็กบ้านใหญ่เนี่ย
พี่ปาระเบิดลัง
บ้านเล็กไอห้องที่มีกระเป๋าใบเดียวอ่ะ
mark ได้ปะ mark ได้ปะ mark ได้ปะ
สักครู่
ลงรถมาเขียว
บ้าน L แหละบ้าน L แหละ
บ้านนั้นนี่แหละบ้านนี้แหละ
โอเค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 
น่าจะอยู่ห้องนี้น่าอยู่ห้องนี้
มา
มาไหน
มาไหนพี่
หมอบอดพี่
อ๋อไม่ใช่บอทเขียหรือว่ามันออกมาใต้ดินนี้ไง
อ๋อ
กูเคลียร์บ้านใกล้ให้ก่อนหลัง
แล้วมันเสียงวิ่ง
โอเคพี่
บ้านเล็กเนี่ย
โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ที่เดิมเลย ที่ที่พี่ยังยิงตายตัวหนึ่งอะ อยู่ตรงมุมกำแพงเลย
แก๊สไม่ให้เล่นเดี๋ยวตัดตรงนั้นอะหลังห้องหลังบ้านกูไม่ให้เล่น
ยิงไหม ยิง ขอโผล่อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เห็นแว็บหนึ่งแล้วพี่ถอยออกมา
เฮ้ยออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
ทางไหนพี่
ทางไหนทางไหน
ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ไอ้โต๊ะเกมโต๊ะเกมเออ
ตู้เกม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 วิ่งออกหนึ่งตัวพี่คิดตรงนี้มีอยู่ตัวหนึ่ง
โอเคกูโหไว้มึงไปช่วยมันก็ได้
โอเคโอเค
บอทป่ะพี่
ไม่กูเห็นกระเป๋าใหญ่
ไปถึงไหนแล้วเห็นไปถึงไหนแล้ว
รถกระบะขาว
กระบะขาวยังอยู่ด้านหน้าใช่ไหมอยู่โซนด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวพี่ไปดูให้ว่าปลอดหรือคน
โอเค เจอไหมพี่ก้องเจอไหม
เออน่ะที่กองยิงอ่ะปลอดหรือคน
บอทพี่ยืนอย่างนั้นนะบอท
เรียบร้อย
โอเค
ไม่ตายอยู่หลังรถ
วิ่ง วิ่งใส่ให้เลย
หลังรถ
ผมไปช่วยปะให้ผมไปช่วยไหม
นะครับ ได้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 รถบัสใช่ปะหน้ารถบัสใช่ปะ
ใช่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 
ผมมีเน็ต
เห็นแล้ว
กำลังโดดออกกำลังไปโดดออก
ต้องเก็บ thermal เลย
โดดข้ามไปแล้วนะหลังโดดข้ามไปแล้วนะ
ได้พี่ได้ได้
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
มุมนี้มีที่ยิงปะมุมตรงเนี้ย
ไม่มี
ตายตายตายยิงแล้วยิงแล้ว
โอเคโอเค
โอเค เหลือ M4 อยู่ในบ้าน
ใช่ใช่มีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ตอนกระโดดข้ามมาผมได้ยินเสียงนะระวัง
กล้องระวังนะกล้องระวัง
ได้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 
ออกไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้ที่
เออมันวิ่งออกไปไหนปะวะไอ้เหี้ยนี่มาล่อเหรอ ก็ไม่น่าปะ
อืม
ก็เมื่อกี้ก็เล็งอยู่ก็ไม่มีใครออกวิ่งออกมานะ
ศพซอยหลังตึกเนี้ยเพียบเลยสามศพอะสองสามศพอะ
อ่าฮะ อืม
กำลังไปเช็คใต้ดิน
กำลังโดดกลับพี่
ถอด thermal
หน้าใต้ดินมีตายตัวหนึ่ง
ถอด thermal แป๊บ
ตกเพียบเลยใต้ดินอ่ะ
RPK
ถอด thermal แล้ว
อืม
อ่าฮะแซ่ศพฟรีดีกว่าวะ
ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
M4 อยู่ใต้ดินนะต้องเดินเคลียร์ก่อนวะ M4 อ่ะ
เออ
อืม ไหนงั้นนะแป๊ก
เน็ต
ไอเน็ต
ไม่พี่ควักขู่มัน
อ๋อ
อันนี้ผมโยนจริงนะ
โหศพโคตรเยอะ
นี่ผมก็โยนนะผมโยนทางบันได
โยนมาเลย
M4 ไปไหนวะ ระวัง เหี้ยแต่ศพไอ้ตัวนั้นไม่มีเพลเลยวะพี่คิดว่าไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่เกาะห้า
อืมมีหมวกอะไรอะพี่ก้อง
ใครยกปืนบ้างเมื่อกี้
รวดเร็วทันใจอะไรนะ
เฮ้ยหมวกหกไปเลย
อืม
ใครยกปืนวะเมื่อกี้
ไม่มียกปืนมียกศพกันอะแต่ละคน
อ่าเอ้ยแต่ที่ศพผมนี่อันเนี้ย
อื
อ๋อ
นี่ผมยิงทั้งหัวทั้งเป๊ะ
ม
โอเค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 
อ้าวเหรอโทษอ้าวปืนคืน
<laughs> มี
อืม
มี
ดีโอเช็คทุกมุมเลย
ได้รอแป๊บ เดี๋ยวตามลงไป อ่ะพี่คิด
เอ๊ะ LPK ที่ผมเอามาเล่นก่อนได้ไหม
เอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย โอ้ย
มีงานมีใช่ปะ
มีอะดิ
อยู่ไหนพี่
มี ควายสัตว์ไม่
ไอ้เชี่
สวย
ได้แดกกูหรอก
ยกูยิงให้เกือบแล้วไอ้ฟักว่าแล้วไอ้เด็ก
โหกี่ตัววะน่ะ
เลเซอร์เฮีย
เหี้ย
อ่ะเคลียร์งานเคลียร์
ไม่
อันนี้
อ่ะ
ไม่ใช่
ได้เคลียร์ละ
RPK คืนที่เดิม
เลเซอร์กูสัตว์
เคลียร์ละ
ไอ้เหี้ยซัดเลยซัด
ปิงเหลืองเลย
ปิง
เข้ากลางหลังเลยอะเมื่อกี้
ปิงเหลืองเลยอะ ตรงนี้มีหูฟังคอมมานเดอร์นะเก็บได้
อืม ไม่หมดบอกไม่หมดบอก
โอ้โหโคตรเยอะ
มาเดินเล่นเลยดีกว่า
ก็นี่แหละตีนี้ยิงกันอยู่ไง
เฮ้ยศพตรงซอยหลังบ้านไปเอากันยังอ่ะสามศพอ่ะ
เฮ้ย
พี่ก้องเรียบร้อยแล้วไม่ต้องถาม
เฮ้ยผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดละ ระหว่างเดิน
ไอ้ตรงซอยอะนะไอ้ตรงซอยเนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค
ไม่ได้
น้ำหนัก 69.7 ไปละ <laughs> ไม่น่าเยอะ
เยอะอะไรโอ้
902,000อีก
โอ้โห
เอง
560,000
นะครับพี่คิดได้ 960,000เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคนนี้เขาซุ่มอ่ะ
ห้า 560,000
เอา 560,000
อ๋อค่าแต่
1.2 ล้าน เป็นไปได้ยังไงต้นไม้ละมั้งโอ้
อ่าฮ่า
ยเหี้ยที่เดิมเลยคุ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 ยมันคืออะไรพูดให้ชื่นใจ
มันเล่นเงียบจังวะไม่เห็นมีคนเลยอ่ะบอทอีกตัว
คืออะไรเหรอมันคือของม่วงยังไงเหรอ
ไม่มีคนเลย
แล้วบอทใส่กระสุนขาวคืออะไรวะเนี่ย
คือตอน
stable
ดีละดีละ
ไม่เห็นใครเลยโอ้โมเตลอีกแล้ว เกิดตรงนู้นครับไม่ได้ยิงใครเลยครับก็เดินกันต่อครับไปที่ทางออกแล้วกันนะฮะของก็พอมีบ้างครับ
อ๋อของซินจายังไม่ได้สำแดงเดชเลย
ไม่เดี๋ยวถ้าผมใส่หยิบ thermal มาใส่เมื่อไหร่จะไม่มีใครได้ของนะมันจะมีผมคนเดียว
เรียบร้อย 200,000
พอค่ากระสุนไหมล่ะ
50
พอดีอะ
พอดี และจริงๆจบจากเกมนี้นะครับผมก็ต่ออีกหนึ่งเกมครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรเซ็งครับโปรแกรมอัดมันดันอัดไม่ติดครับทำให้ไม่มี footage มาให้ดูกันซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ยิงได้เยอะมากและออกมาแบบโคตรอิ่มเลยครับตามนี้เลยฮะแหม่น่าเสียดายครับขออภัยคนดูด้วยนะครับตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับกับการเล่น thermal นะครับในส่วนของฟาวนะก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เรียกได้ว่าเล่นสนุกสนานดีแม้ว่าผมจะยิงไม่ค่อยโดนก็ตามนะครับผมถ้าเกิดถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ